ดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมอมอยวอลลี่แน่นอนว่า วี เอ็น แอล ในครั้งที่ผ่านมานะครับ อย่างที่ทุกคนทราบว่า fivb ได้นำภาพของทีมสาวไทย ลงเป็นภาพหน้าปกของเพจหลักใน Facebook เลยนะครับ จนมาถึงวันนี้ ภาพนี้มียอดไลค์ แปดหมื่นสามพัน ไลค์นะครับ และ สามพันสี่ร้อย คอมเมนต์ ซึ่งจากวันนั้นสู่วันนี้ระยะเวลาเกือบ สาม เดือนแล้วครับ fivb ก็ยังคงใช้ภาพนี้ของสาวไทยเป็นภาพหน้าปกโดยไม่มีเปลี่ยนเลยนะครับ สุดปังมากๆครับ จนตอนนี้จะขึ้นรายการใหม่ระดับโลกอย่างชิงแชมป์โลกแล้ว ซึ่งคาดว่าโอกาสสูงมากๆเลยครับ ที่ fivb จะยังคงใช้ภาพนี้ไปเรื่อยๆ จนชิงแชมป์โลก นี่คือความภูมิใจจริงๆครับ ของแฟนคลับชาวไทย และนักวอลเลย์บอลสาวไทย ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆครับ และเราก็ต้องลุ้นกันนะครับว่าหลังจบชิงแชมป์โลก fivb จะเปลี่ยนเป็นภาพไหนหรือไม่ หรือจะยังคงใช้ภาพนี้ของสาวไทยต่อไป แต่นี่คือประวัติศาสตร์แล้วครับ ที่ fivb ตั้งทีมไทยของเราเป็นภาพหน้าปกยาวนานแบบนี้